มาดูว่าราศีมีนนะครับ ระวังจะเสียเงินไปกับอะไรนะครับ ดูสิ ไพ่ขึ้นขนส่ง Delivery นะเออช้อปปิ้งออนไลน์นะเออการซื้อของออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลนะเออไม่ว่าจะช้อปปิ้งชอบซื้อสิ่งนั้นชอบซื้อสินค้าตรงนี้นะ แค่กดกดสั่งมือเดียวเท่านั้นนะก็หมดบัญชีได้เหมือนกันเออระวังให้ดีนะ แต่ว่าถามว่ามันซื้อได้ไหมคือตามในเรื่องของเนื้อดวงของคุณเนี่ยเออแล้วไปจ่ายมันดีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ควรมากเกินไปนะอะไรที่มันเกินความจำเป็นเกินไปเนี่ยก็ลดลดไว้หน่อยก็ดีนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นงานศิลปะโอ้โหถ้าคุณเป็นคนชอบงานศิลปะนะหรือว่าเสพงานศิลปะต้องซื้อภาพนั้นต้องซื้องานศิลปะตรงนี้นะสนับสนุนอ่าศิลปินคนนั้นสนับสนุนศิลปินคนนี้นะครับก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็อย่ามากเกินไปนะก็ แบ่งสัดแบ่งส่วนการเงินของตัวคุณให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าอยากเสพศิลปะอยากจะเก็บเอาไว้ที่บ้านก็ได้แต่ก็ดูตามแต่ละเดือนก็แล้วกันไม่ใช่ว่าของมันต้องมีของมันต้องใช้ของมันต้องมีประดับบ้านก็ระวังให้ดีแล้วกันจะเสียเงินไปกับรูปภาพเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ graphic designer นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะในเรื่องของการที่ เสียเงินไปกับการที่ตกแต่งนะเออตกแต่งบ้านนะเออตกแต่งภายในนะหรือว่าการที่คุณเองทำงานแล้วมันอยากให้ดีขึ้นอยากให้มันมากขึ้นอาจจะมีการเสียเงินเสียทองที่มันเพิ่มขึ้นนะจากการที่คุณอยากจะให้งานนั้นๆออกมา perfect ที่สุดนะบางครั้งมันก็เกินความจำเป็นเกินไปแต่เป็นความชอบของคุณนะเออบางครั้งก็ต้องไปเสียเงินเสียทองตามแอปพลิเคชันต่างๆจากทำให้งานมันเลิศเลอ perfect มากขึ้นนะก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันเป็นการวางแผนเป็นการลงทุนนั่นแหละแต่ก็หากมันมากเกินไปมันก็เสียเงินโดยใช้เหตุได้ด้วยเช่นกันนะครับ